อ๋อลงเลยเลยข้าเบนเบนมีทีไรบ้างค่ะการไตายแล้วไปจะตายแล้วเบนเบนเบนยังสู้ยังไหวอีกหนึ่งครั้งเฮ้ยเดี๋ยวกูลงไปก่อนแต่คนนี้ที่มันมันมาโอ้โหแม่อันเนี้ยเอเนี้ยเนี้ยก็ได้ดีย่ีเดาทานตอนนี้นะคะนี่ก็คืออุปกรณ์ของเรานะคะที่จะเล่นกันในวันนี้มานั่งนี้มานี่หนู นีกัล์ฟมีแฟนต้าหัวล้มีเดี๋ยวสู่มายโยบุกาบบุษบาทุกคนสู้ไหมทุกคนสู้ไหมมาบุษบาต้องขันเลยค่ะขันนา

ตอนนี้ขีดยี่สิบแล้วค่ะเพื่อนใ่น้าเลยค่ะนนมานิไม่ไหวแล้วเลยนี่ทำไมลงมาคนเดียวออฮะนี่มานเดีวลง้วยก็เลยลงมาคนเดียวไปหาเพื่อนกลับกันหรือยังเอ่ยกลับแล้ว เหนื่อยไหมคะเหนื่อยค่ะไม่เหนื <S <S ่อยก็ไม่รู้จะพูดอะไรแล้วละค่ะเกบกอไส่สวยอีกสักห้าสิคะไม่ได้แล้วค่ะ